นี้นะคะจะมารีวิวบ้านไม้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีตัว ด้านหน้าของบ้านนะคะ จะเป็นแบบนี้ด้านหน้าจะมีประตูเหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะ นี้ค่ะ แล้วก็จะมี ชิ้นนี้จะเป็นตัวเป็นพื้นบ้านนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเบาะ รองนอนเป็นเบาะบางๆอย่างนี้นะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นด้านข้างของบ้านนะคะ2ชิ้น นี้นะคะ ชิ้นหนึ่งจะมี เจาะประตูเจาะหน้าต่างไว้นะคะ แบบนี้อีกชิ้นหนึ่งจะไม่ได้เจาะนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นหลังคาของบ้านค่ะ2ชิ้นแบบนี้นะคะ วิธีประกอบนะคะ เราจะเอาตัว ด้านหน้าของบ้านนะคะ กับด้านข้างที่มีหน้าต่างแบบนี้นะคะ เอามาเสียบเข้าด้วยกัน ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปที่ตรงล็อกจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นด้านหลังนะคะ เสียบเข้าไป ในช่องตรงนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวที่เป็นพื้นบ้านนะคะ นี้ใส่เข้าไปก่อน เสียบเข้าไปในช่องนะคะแบบนี้ แล้วก็เอา ตัวบ้านที่เป็น อีกด้านหนึ่งนะคะ มาใส่ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็เอาเบาะนอนนะคะ วางด้านใน ต่อมาก็จะเป็นหลังคานะคะ ตัวแผ่นหลังคาจะมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะคะ จะต่างกันนิดนึงแบบนี้นะคะ ลองเทียบขนาดดู นี่นะคะ เราจะเอาแผ่นเล็กวางลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยแผ่นใหญ่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวของประตูด้านหน้านะคะ สามารถเปิดเข้าออกได้แล้วก็ล็อกได้นะคะแบบนี้ นี่นะคะ เปิดได้กว้างแบบนี้เลย แล้วก็ ปิดล็อกได้ค่ะ นี่นะคะ